SCP-082 Fernand the Cannibal Fernand คนกินคน โดยลักษณะทางพันธุกรรมนั้น เขาเป็นมนุษย์ แต่เขาเป็นมนุษย์ที่มีสัดส่วนรูปร่างใหญ่โตผิดปกติ จนมีขนาดเหมือนยักษ์ มีความสูงประมาณ สองจุดสี่ เมตร หรือประมาณ แปด ฟุต และมีน้ำหนักมากกว่า สามร้อยสิบ กิโลกรัม ลักษณะทางกายภาพของ SCP-082 นั้นผิดสัดส่วนมนุษย์ปกติอย่างสิ้นเชิง ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากสาเหตุใด อาจเป็นสารเคมี ฮอร์โมน โรคมะเร็งหรือพลังเหนือธรรมชาติ ร่างกายของเขามีมวลกล้ามเนื้อที่หนาแน่น บริเวณปลายแขนมีกล้ามใหญ่โตไม่สมดุลกับลำตัว มีขนาดเส้นรอบวงประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ความกว้างของกำปั้นใหญ่ถึง สามสิบ เซนติเมตร แต่แม้ว่าจะมีร่างกายใหญ่โต แต่ช่วงเท้าของเขากลับเล็กมาก เมื่อเทียบกับสัดส่วนของลำตัว แต่ก็ยังถือว่าเท้าของเขาใหญ่กว่ามนุษย์ปกติมากอยู่ดี หัวมีลักษณะแหลมเล็กน้อยและล้านโล่ง มีเส้นผมบางเป็นหย่อมๆด้านข้าง คางและกรามกลมใหญ่ จมูกใหญ่เป็นกระเปาะ และมีเบ้าตาลึกสีคล้ำ เขามีผิวหนังสีเข้ม และเต็มไปด้วยรอยบาดแผลจำนวนมาก องค์กร SCP พยายามวิเคราะห์ตรวจสอบร่างกายเขา ด้วยการใช้รังสีหรือเอ็กซเรย์ แต่ก็ไม่สามารถได้รับผลที่ชัดเจน เนื่องจากปริมาณเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อที่มีความหนาแน่นสูง แต่จากการสแกนก็พบว่ามีลูกกระสุนปืนจำนวนนับไม่ถ้วน และมีแม้กระทั่งมีดดาบหลายเล่ม ติดฝังอยู่ในกล้ามเนื้อของ SCP-082 แม้ว่าอาวุธจะทำอันตรายใดๆต่อ SCP-082 ไม่ได้ แต่เขาก็ถูกจัดให้อยู่แค่ในระดับยูคลิด เพราะการกักกันเขาสามารถทำได้ค่อนข้างง่าย เขาถูกกักกันอยู่ในห้องพักอาศัยขนาดใหญ่ ที่จำลองให้เป็นพระราชวังที่หรูหรา SCP-082 เชื่อว่าเขาได้รับเลือกให้เป็นพระราชาแห่งฝรั่งเศส องค์กร SCP ก็ออกอุบายว่าเขาต้องอยู่แต่ในห้องกักกันเพื่อคุ้มกันและให้ความปลอดภัยนั่นเอง ในห้องกักกันจะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ SCP-082 ชอบแต่งตัวมาก เขามักจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดทางการชุดทหาร ชุดตัวตลก และแม้กระทั่งชุดผู้หญิง องค์กร SCP ต้องคอยหาเสื้อผ้าชิ้นใหม่ให้เขาตามคำขอเสมอ SCP-082 เรียกตัวเองว่า Fernand เขาพูดภาษาฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่ว แต่เมื่อพูดภาษาอังกฤษมักติดสำเนียงแปลกๆอย่างหนัก SCP-082 ชอบทำอาหาร และชอบร้องเพลง ระหว่างอยู่ในครัวและกินอาหาร เพลงที่เขาชื่นชอบจะเป็นเพลงเก่าๆโบราณ ที่อยู่ในยุควิกตอเรียน จนถึงเพลงคลาสสิกสมัยใหม่ SCP-082 ไม่สามารถแยกแยะข้อเท็จจริงจากนิยายได้ เมื่อเขาอ่านหนังสือหรือดูโทรทัศน์ภาพยนตร์ เขาคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องจริง SCP-082 แสดงความปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะได้พบกับฮันนิบาล เลกเตอร์ ฆาตกรต่อเนื่องที่กินเนื้อมนุษย์ในภาพยนตร์ เพราะเขาคิดว่าฮันนิบาล เลกเตอร์ มีตัวตนอยู่จริงๆ SCP-082 เข้าใจเรื่องของการโกหก เมื่อมีคนหลอกให้ข้อมูลผิดๆแก่เขา เขาก็สามารถรับรู้ได้ว่าตัวเขากำลังถูกหลอก แต่เขากลับไม่เข้าใจว่ารายการโทรทัศน์ ละคร หรือภาพยนตร์ เป็นเรื่องแต่ง หรือเรื่องที่สร้างขึ้น และที่สำคัญ SCP-082 นั้นก็รู้จักวิธีการโกหกเป็นอย่างดี เขามักจะโกหกเรื่องในอดีตของตัวเอง โดยบอกคนทั่วไปว่า เขาคือแวมไพร์นโปเลียน เดอะฮักอเล็กซานเดอร์มหาราช กัปตันฮุกเชอร์ล็อกโฮมแฟรงเกนสไตน์ หรือแม้กระทั่งชื่ออื่นๆที่เขาสามารถจะนึกได้ ในยามปกติ ท่าทางของ SCP-082 นั้นจะเป็นมิตรและปล่อยตัวตามสบาย เขามักจะพูดล้อเล่น เล่าเรื่องตลกให้คนอื่นฟัง และจะสุภาพกับบุคลากรของศูนย์ SCP อยู่เสมอ เขาชอบทำอาหารและเชิญคนอื่นไปทานอาหารค่ำกับเขาอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม บุคลากรของศูนย์ก็จะได้รับการแจ้งเตือนไม่ให้ประมาท เพราะบางครั้ง SCP-082 อยู่ๆก็จะจับคนมากัดกินหัว อย่างตะกะตะกาม ได้อย่างหน้าตาเฉย และเมื่อกินแล้ว เขาก็จะกล่าวว่าขออภัยที่เสียมารยาท ในการขัดจังหวะการสนทนาด้วยสีหน้าที่ไม่สะทกสะท้านอะไร เหมือนเป็นเรื่องปกติ กรามและฟันของ SCP-082 นั้นแข็งแรงจนบดกระดูกได้ และดูเหมือนเขาจะชอบกัดส่วนหัวกะโหลกของมนุษย์อย่างมาก การโจมตีมนุษย์นั้นมักจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยที่ไม่มีเหตุผลใดๆ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในอารมณ์ไหน หรือเพิ่งกินอะไรมา ก็ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราลองสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมดูก็จะพบว่าเรื่องราวของ SCP-082 นั้นมีความคล้ายคลึงกับเรื่องราวของบุคคลประหลาดในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าทาแรหรือทาลาเล่ เขาเกิดในชนบทของฝรั่งเศสในช่วงประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ทาแรหิวโหยตลอดเวลา เขากินทุกอย่างที่ขวางหน้า เขาสามารถกินอาหารปริมาณเท่ากับคนทั่วไป สิบห้า คน ทาแรเป็นผู้ชายที่มีความผิดปกติทางร่างกาย ผิวหนังหน้าท้องของเขาจะเหี่ยวย่น หย่อนคล้อย จนพันรอบเอวได้ แต่เมื่อเขากิน ท้องของเขาก็จะพองขึ้น จนตัวกลมเหมือนลูกโป่งขนาดใหญ่ เขามีกระดูกขากรรไกรที่กว้างมากกว่าปกติ สามารถกินแมวได้ทั้งตัว เขากินจุมาก จนพ่อแม่เลี้ยงไม่ไหว ต้องออกมาเป็นนักแสดงข้างถนน การแสดงของทาแรนั้นจะเริ่มจากการโชว์ทำอาหารเป็นฉากเปิดตัว จากนั้นเขาก็จะโชว์การกินจุของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกอัศจรรย์ใจและสยองขวัญ เขากินแอปเปิลทีเดียวทั้งตะกร้า กินสิ่งมีชีวิตต่างๆอย่างเช่น ลูกสุนัข ปลาไหลทั้งตัว ต่อมาชีวิตของทาแรก็เปลี่ยนไป เมื่อเขาถูกเกณฑ์มาเป็นทหารของกองทัพปฏิวัติฝรั่งเศส เขาได้รับส่วนแบ่งอาหารมากกว่าเพื่อนสี่เท่า แต่เขาก็ยังคงหิวโหย และต้องกินเศษอาหารที่เหลือเพื่อให้ตัวเองหายหิว ความสามารถพิเศษของเขาทำให้กองทัพได้นำตัวเขาไปทดลอง เพื่อจะใช้ประโยชน์ด้วยวิธีต่างๆ ในที่สุดเขาได้รับมอบหมายภารกิจเป็นสายลับทางทหาร ด้วยการให้กินเอกสารสำคัญที่ใส่ในภาชนะพิเศษลงไปในท้อง แล้วนำเอกสารนั้นฝ่าแนวรบไปส่งให้ทหารอีกเมืองหนึ่ง เขาถูกฝึกให้โกหกและรักษาความลับ แต่ในที่สุดเขาก็ถูกกองทัพเยอรมันจับตัวได้ เขาทำภารกิจไม่สำเร็จ ทาแรได้รับการรักษาอาการผิดปกติของเขาในโรงพยาบาลทหาร คณะแพทย์ทดลองรักษาด้วยวิธีการแปลกๆหลายอย่าง แต่ก็ล้มเหลว และดูเหมือนว่ามันจะยิ่งทำให้อาการประหลาดของเขารุนแรงมากขึ้น เขามักจะหนีออกจากโรงพยาบาล เพื่อแย่งเศษอาหารของสุนัขกินตามตรอกซอกซอยต่างๆ มีรายงานบางแหล่งระบุว่าเขาแอบขโมยกินเลือดและกินศพในห้องเก็บศพของโรงพยาบาล และที่แย่ไปกว่านั้น เมื่อเด็กน้อยวัย สิบสี่ เดือน หายออกไปจากโรงพยาบาล ทาแรจึงถูกสงสัยทันทีว่าเป็นฝีมือของเขา เขาถูกขับไล่และหายตัวไปจากที่นั่น สี่ ปี ต่อมามีข่าวว่าเขาเสียชีวิตด้วยวัณโรคที่โรงพยาบาลในเมืองแวร์ซาย เรื่องราวและพฤติกรรมของทาแรนั้นใกล้เคียงกับ SCP-082 อย่างมากเลยทีเดียว ไม่แน่ว่า SCP-082 ที่องค์กร scp กักกันอยู่นั้น อาจเป็นทาแรที่ร่างกายถูกทดลองจนเปลี่ยนสภาพ และยังมีชีวิตยืนยาวมาถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้ เหตุผลสนับสนุนแนวคิดนี้ก็มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาเป็นชาวฝรั่งเศสเหมือนกัน และยังรู้จักและชอบร้องเพลงเก่าๆโบราณ เหมือนเขาเป็นคนที่เคยอยู่ในยุคสมัยก่อน และไม่รู้จักแม้กระทั่งละครหรือภาพยนตร์ ไม่สามารถแยกแยะว่าเรื่องไหนจริงหรือเรื่องไหนแต่งขึ้น มีพฤติกรรมชอบแต่งตัว ซึ่งคงได้มาจากตอนที่เขายังเป็นนักแสดงที่ต้องเปลี่ยนชุดอยู่บ่อยๆ ชอบทำอาหารเหมือนกับที่เขาชอบโชว์ในการแสดง และยังคงติดนิสัยโกหก ปิดบังฐานะที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งคงเป็นผลจากการที่ถูกฝึกมาตั้งแต่ตอนเป็นสายลับ เขามีขากรรไกรที่กว้างใหญ่และแข็งแรงเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาเป็นพวกคานิบาล หรือคนกินคนเช่นเดียวกันนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP-082 คนกินคน เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย